มาอีกหนึ่งคันวีระคาร์เซอร์วิส มาสด้า2ครับ เกียร์ออโต้อาการไม่ค่อยดีแล้ว เข้ามาข้างในเลยครับ มาสด้า2สกายทีฟ เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย มาเลยมาเลย อ่ะที่นี่ รับงานดึกๆกลางวันไม่ค่อยมา <laughs> ออกมาด้วยกันครับ
มาละ ต้องจอดทิ้งไว้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดี๋ยวผมถามอาการนี้นะอาการเป็นไงครับ
คือมันจะมีแบบว่าตอนที่สตาร์ทใหม่ๆตอนเช้าอีกวันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีอาการแบบเหมือนเกียร์มันกระตุกอะ แล้วมันถอยหลังแล้วเหมือนมันไม่ค่อยไปอ่ะ
สตาร์ทตอนเช้า คือตอนเช้าเลยใช่ไหม
ใช่แบบเครื่องเย็นอะไรเงี้ย
อ๋อสตาร์ทครั้งแรกเข้าเกียร์ปุ๊บยังไม่ถอย
ใช่
ต้องรอสักพักหนึ่ง
รอพักหนึ่งอย่างอันเนี้ยปกติแหละ
พอเครื่องร้อนวิ่งได้แล้ว
เออใช่
อ๋ออันนี้
มันจะเป็นเฉพาะช่วงตอนเครื่องเย็นนะพี่
ครับ
พอเครื่องเริ่มร้อนแล้วอยู่ตัวแล้วมันก็ไม่เป็นละ
อันนี้อาการ O-ring เกียร์แข็งตัวนะ O-ring ลูกสูบเกียร์ครับมันแข็งตัวทำให้ pressure แรงดันน้ำมันเกียร์มันรั่ว พอเครื่องร้อน O-ring ขยายตัว pressure ก็กลับมาก็กดแผ่นคลัตช์ได้
แล้วอันนี้ต้อง
ก็ overhaul ครับเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง
อันนี้เกียร์ยังไม่พังใช่ไหมพี่
เลขไมล์203,000
หรือว่าต้องเช็คดูก่อน
อันนี้อาการเกียร์ก็คือเกียร์เสียแล้วแน่นอนครับ เดี๋ยวผมดูรุ่นเกียร์แป๊บนึง มาสด้า2นะครับ มาสด้า2อ๋อยังไม่สกายนะ อ๋อรุ่นนี้ ก็ยังไม่สกาย ตอนแรกนึกว่า Skyactiv อันนี้น่าจะเป็นปีประมาณ08ก็เป็นตัวธรรมดาก่อน Skyactiv ก็ซ่อมได้ครับซ่อมได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึง มาสด้า2นะมาสด้า2อาการตอนเช้าเข้าเกียร์ไม่ค่อยวิ่งนะครับ เดี๋ยวจัดการดูแลให้นะ มากัน มืดๆแล้วนะครับ วีระคาร์เซอร์วิสโทรศัพท์ 0809314252 ครับ